สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกแล้วกับสามก๊ก Story สำหรับในวันนี้จะพูดถึงเรื่องราวของคนหลอกผี จั่วหัวมาอย่างนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยคนมันจะไปหลอกผีได้ยังไงมันมีแต่ผีหลอกคนไม่ใช่เหรอ ในนิยายสามก๊กนั่นเนี่ยมันมีคนที่ทำเช่นนี้ได้ครับ คนผู้นั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกครับ ก็คือขงเบ้งนั่นแหละที่สามารถหลอกภูตผีปีศาจเนี่ยให้หลงเชื่อได้ เรื่องนี้จะเกิดขึ้นในตอนที่ขงเบ้งเนี่ยยกทัพไปปราบเบ้งเฮก พอพูดชื่อของเบ้งเฮกออกมาเนี่ยหลายคนก็คงจำได้เป็นอย่างดีเพราะว่าเป็นคนคนหนึ่งที่ทำให้ขงเบ้งเนี่ยต้องลงทุนนะลงทุนจับ6ครั้งแล้วก็ปล่อย6ครั้ง จึงจะสามารถเอาชนะใจของเบ้งเฮกได้ เรื่องราวการยกทัพลงใต้ของขงเบ้งเพื่อปราบเบ้งเฮกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตอนที่สนุกมากเลยทีเดียวเพราะมันเต็มไปด้วยเรื่องราวของอิทธิปาฏิหาริย์ตลอดจนเวทมนต์คาถาผสมปนเปไปกับการสู้รบปรบมือที่มีแผนการกลยุทธ์กลอุบายของขงเบ้งเนี่ยแทรกไว้ด้วย เรื่องขงเบ้งปราบเบ้งเฮกนี่เนี่ยเชื่อว่าหลายคนก็คงจะรู้รายละเอียดพอสมควรว่ามันมีเรื่องราวเป็นอย่างไรเนาะแต่ถ้าว่ามันก็จะมีอยู่อีกเรื่องนึง เรื่องของขงเบ้งหลอกผีนี่แหละซึ่งมันเกิดขึ้นหลังจากที่ขงเบ้งปราบเบ้งเฮกได้สำเร็จ เนื้อหารายละเอียดนั่นเนี่ยจะมีอยู่ในเฉพาะฉบับนิยายและก็ในซีรีส์สามก๊กฉบับปี 1994 เท่านั้นส่วนซีรีส์สามก๊กปี 2010 นั่นเนี่ยไม่ได้มีตอนนี้อยู่ พูดง่ายๆเลยก็คือโดนตัดออกไปนั่นจึงทำให้หลายๆท่านเนี่ยไม่ทราบรายละเอียดในตรงนี้ ดังนั้นวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะ นำเรื่องนี้เนี่ยมาเล่าให้ฟังท่านใดที่เคยฟังหรือที่ทราบแล้วเนี่ยก็ฟังอีกสักรอบเนาะ <laughs> ส่วนท่านใดที่ยังไม่เคยฟังยังไม่รู้เนี่ยก็ เตรียมรับชมรับฟังกันเลยก็แล้วกัน เรื่องราวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในตอนที่ขงเบ้งเนี่ยสามารถที่จะปราบเบ้งเฮกได้แล้ว เบ้งเฮกเนี่ยโอ้ยินยอมพร้อมใจแล้วนะ ไม่ดื้อดึงไม่ขัดขืนไม่ดื้อแล้ว ยอมที่จะอยู่ภายใต้อำนาจของราชวงศ์ฮั่นขงเบ้งก็ได้ตั้งให้เบ้งเฮกเนี่ยเป็นเจ้าเมืองตามเดิมเป็นผู้มีอำนาจเหมือนเดิมนั่นแหละ หลังจากจัดแจงบ้านเมืองเสร็จแล้วเนี่ย ขงเบ้งก็ได้เตรียมตัวที่จะยกทัพกลับเมืองเสฉวน ในการเดินทางกลับครั้งนี้เนี่ยเบ้งเฮกและเหล่าบรรดาแม่ทัพนายกองเนี่ยได้ติดตามมาส่งด้วย ขบวนการเดินทางกลับเนี่ยมันก็ตั้งขบวนมุ่งหน้าเนี่ยไปที่เมืองเสฉวนเนี่ยขบวนเนี่ยก็ยาวเหยียดนะเพราะว่ามีทหารเดินทางเนี่ยไปเป็นจำนวนมากทั้งเป็นทหารของขงเบ้งแล้วก็เป็นทหารของเบ้งเฮกที่ตามมาส่ง ในการตั้งกระบวนทัพเดินทางกลับนั้นเนี่ยขงเบ้งได้มอบหมายให้อุยเอียนเนี่ยเป็นกองทัพหน้า ขงเบ้งเนี่ยคุมกองทัพหลวง แล้วก็เดินทางกลับตามเส้นทางเดิมนะมาทางไหนเนี่ยก็กลับทางนั้น ซึ่งเส้นทางที่ว่าเนี่ยมันจะต้องผ่านแม่น้ำลกซุย ขามาก็ต้องผ่าน คือขามาเนี่ยไม่มีอะไรหรอก แต่ถ้าว่าขากลับเนี่ยมันกลับมีปัญหา เพราะว่าหลังจากที่เดินทางมาถึงบริเวณแถวๆแม่น้ำลกซุยแล้วเนี่ย ก็ปรากฏเหตุแปลกประหลาดนะ ท้องฟ้าอยู่ดีๆนี่มันก็มืดครึ้ม ลมพายุมันก็ได้พัดโหมกระหน่ำมานะโอพัดเอาต้นไม้ใบหญ้าที่บริเวณนั้นเนี่ยหักโค่นหลายต้นเลยทีเดียว น้ำในแม่น้ำลกซุยจากเดิมที่เคยใสสะอาดเนี่ยก็กลับกลายเป็นน้ำขุ่น ขุ่นเข้ามากๆเนี่ยก็กลายเป็นน้ำสีดำพร้อมกับเกิดคลื่นนะครับคลื่นน้ำนี่แหละซัดไปมาดูน่ากลัวจนไม่อาจที่จะข้ามไปได้ อุยเอียนที่เป็นทัพหน้านั้นเนี่ยได้ยกทัพมาถึงก่อนนะครับก็ได้นั่งคิดพิจารณาอยู่นะเห็นว่าแม่น้ำลกซุยในบัดนี้เนี่ยเกิดความวิปริตแปรปรวนรู้สึกว่ามันผิดปกติเป็นอย่างมาก เกรงว่ามันจะมีอะไรร้ายแรงก็จึงได้ขี่ม้าย้อนกลับมานะครับนำเรื่องนี้เนี่ยไปรายงานให้กับขงเบ้งทราบ เมื่อขงเบ้งได้ทราบข้อมูลดังนั้นเนี่ยก็รู้สึกสงสัยแหละนะครับว่าเอ้ยอยู่ดีๆแม่น้ำมันจะวิปริตผันแปรไปได้เช่นไร ก็จึงได้ให้ทหารนี่เข็นเกวียนนะครับเกวียนน้อยประจำตัวนั่นแหละออกไปดูเมื่อขงเบ้งและทหารองครักษ์เนี่ยได้เดินทางไปถึงบริเวณริมแม่น้ำลกซุยแล้วก็พบว่ามันเป็นจริงอย่างที่อุยเอียนเนี่ยได้บอกไว้ทุกประการ นอกจากนี้เนี่ยในระหว่างนั้นก็บังเกิดเสียงนะครับ มันเป็นเสียงร้องโหยหวนนะ ดังออกมาจากในแม่น้ำขงเบ้งกับเหล่าบรรดาองครักษ์ที่ยืนอยู่บริเวณนั้นเนี่ยก็ได้ยินเต็มสองหูนะ มันเป็นเสียงร้องโหยหวนคล้ายกับเสียงของปีศาจซึ่งมีน้ำเสียงที่สะเทือนจิตสะท้านใจบรรยากาศในตอนนั้นเนี่ยก็มืดครึ้มนะครับความเย็นเนี่ยมันก็หนาวเย็นเยือกไปทั่วทั้งหัวใจคลื่นที่อยู่ในแม่น้ำเนี่ยก็พัดถาโถมเข้าสู่ฝั่งเนี่ยอย่างต่อเนื่องขงเบ้งที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนี่ก็เริ่มที่จะคิดนะครับว่ามันเกิดอะไรมันเกิดอาเพศอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่ถ้าว่าคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกนะครับ ก็จึงได้เดินทางกลับนะแล้วก็ได้สั่งการให้ทหารเนี่ยตั้งค่ายอยู่บริเวณนั้นเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยไม่อาจที่จะข้ามแม่น้ำได้เพราะว่าคลื่นเนี่ยมันแรงเหลือเกิน เกรงว่าหากฝืนข้ามต่อไปเนี่ยไม่แน่ว่าเรือเนี่ยอาจจะล่มได้ เมื่อถึงตอนค่ำนะครับในช่วงที่กำลังพากันกินข้าวกินน้ำอยู่นั่นเนี่ย ก็บังเกิดดวงไฟนะครับขนาดเท่าไข่ไก่นี่แหละ มีจำนวนนับหมื่นดวงเลยลอยอยู่ท่ามกลางอากาศเหนือแม่น้ำลกซุยขงเบ้งที่เห็นเหตุการณ์สุดพิสดารเช่นนั้นเนี่ยก็จึงได้เรียกนะครับเรียกตัวเบ้งเฮกเนี่ยมาสอบถาม ถามว่าปรากฏการณ์ประหลาดนี่เนี่ยมันคืออะไรแล้วใครเป็นคนทำให้เกิดขึ้น เบ้งเฮ็กก็จึงได้บอกว่า ปรากฏการณ์เช่นนี้เนี่ยในอดีตก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว เนื่องจากในแม่น้ำลกซุยนั่นเนี่ยมีวิญญาณปีศาจร้ายเนี่ยสิงสถิตอยู่ คอยรบกวนอาณาประชาราษฎรอยู่เสมอ เพื่อเรียกร้องเอาของเซ่น เมื่อได้รับการเซ่นไหว้แล้วเนี่ยก็จะสงบเป็นปกติ ในทางตรงกันข้ามหากไม่ได้รับเครื่องเซ่นหรือการกราบไหว้บูชาแล้วเนี่ย ปีศาจที่อยู่ในน้ำเนี่ยก็จะก่อความวิปริตให้เกิดความรุนแรงขึ้นในแม่น้ำลกซุย ขงเบ้งเมื่อได้ยินเช่นนั้นเนี่ยก็จึงได้ถามต่อว่าเฮ้ย ไอเรื่องการเซ่นไหว้นั้นเนี่ยมันจะต้องเซ่นสวงด้วยอะไรล่ะเอาอะไรมาเป็นเครื่องเซ่นเครื่องบูชา เบ้งเฮกก็จึงได้บอกว่าเครื่องเซ่นนั้นเนี่ยก็หาไม่ยากหรอกเจ้านาย มันก็ประกอบไปด้วย1ละ หัวคนเนี่ยจำนวน49หัว 2. เลือดของม้าเผือก 3. เลือดของกระบือดำ นำมารวมกันตั้งไว้บนโต๊ะทำพิธีเซ่นสรวงที่ริมแม่น้ำเมื่อภูตผีปีศาจได้รับการเซ่นไหว้แล้วเนี่ยความวิปริตพิสดารพวกนี้มันก็จะหายไปเองขงเบ้งที่ได้ยินเช่นนั้นเนี่ยก็ส่ายหน้านะครับพร้อมกับได้บอกเบ้งเฮกไปว่าตนเองได้ฆ่าคนในการศึกการสงครามไปมากมายจนเกินพอแล้ว ในตอนนี้การศึกเนี่ยมันก็จบสิ้น จึงไม่อยากที่จะลงมือฆ่าใครอีกว่าแล้วขงเบ้งก็ยืนขึ้นมองนะครับมองแม่น้ำลกซุยนี่แหละ ทันใดนั่นเองนี่ก็เหมือนกับว่าภูตผีในแม่น้ำเนี่ยมันได้ยินคำพูดของขงเบ้งนะครับ มันรู้สึกไม่พอใจนะมันก็เลยทำให้เหตุการณ์เนี่ยค่อยๆรุนแรงขึ้นนะ ลมพายุเนี่ยมันก็พัดหนักขึ้นกว่าเดิมนะครับเศษใบไม้เศษก้อนหินนี่ก็ปลิวว่อนเลยทีเดียว เสียงลมนี่ก็ดังหวีดหวิววิเวกสั่นสะเทือนสะท้านใจนะครับโอ้เหมือนเสียงผีนี่มันโหยหวนนะ ทหารเป็นหมื่นเป็นแสนที่ตั้งค่ายอยู่บริเวณริมแม่น้ำเนี่ยก็หวาดกลัวจนตัวสั่น ขงเบ้งที่เห็นว่าสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยมันท่าจะไม่ดีซะแล้ว ก็จึงตัดสินใจที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เบื้องหน้าตนเองนี้เนี่ยมันได้ยุติลง ในคืนนั้นขงเบ้งเนี่ยก็ลุกขึ้นมาแต่งกายโดยชุดนักพรตนะครับนักพรตในลัทธิเต๋านี่แหละ สวมหมวกที่สานด้วยหญ้า มือนี่ก็ถือพัดขนนก เดินออกจากค่ายเนี่ยมาอยู่ที่บริเวณริมแม่น้ำเนี่ยอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเนี่ยก็ทอดสายตามองปรากฏการณ์ประหลาดอย่างสงบเยือกเย็น ด้วยใจที่ตั้งมั่นบริสุทธิ์และก็กล้าแกร่ง เพ่งพินิจทอดสายตาไปตามดวงไฟที่มันเปล่งแสงวูบวาบอยู่ที่บริเวณกลางแม่น้ำ จากนั้นขงเบ้งก็หลับตา ทำสมาธิอยู่พักใหญ่ๆ จากนั้นก็จึงค่อยลืมตาขึ้น แล้วก็รำพึงออกมาว่า จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรและกรรมซึ่งกันและกันเลย จงรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทิน หลังพูดเสร็จขงเบ้งก็เดินกลับที่พัก หลายคนอาจจะสงสัยว่าหลังจากที่ขงเบ้งได้พูดอยู่ที่บริเวณริมแม่น้ำลกซุยแล้วเนี่ยเหตุการณ์วิปริตมันจะหายไปหรือไม่ก็ต้องตอบว่าไม่ครับเหตุการณ์มันก็ยังคงเป็นเช่นเดิม อาจจะเลวร้ายกว่าเดิมด้วยซ้ำ พอถึงรุ่งเช้าเนี่ยขงเบ้งก็ได้เรียกให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่แถบนั่นเนี่ยเข้ามาสอบถามนะว่าไอเหตุวิปริตผิดเพศที่มันเกิดกับแม่น้ำลกซุยเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนไหนและเป็นมานานหรือยัง ชาวบ้านหลายคนเนี่ยก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยนะว่า ไอเหตุเนี่ยมันก็เกิดตั้งแต่วันที่มหาอุปราชขงเบ้งเนี่ยได้ยกกองทัพข้ามแม่น้ำลกซุยไป พอข้ามไปแล้วเนี่ยก็เกิดเหตุอาเพศดังนี้เนี่ยติดต่อกันมาตลอดแทบทุกวัน ราษฎรที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำเนี่ยก็ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก ไม่อาจที่จะข้ามแม่น้ำหรือไปทำมาหากินจับปูจับปลาเหมือนอย่างที่เคยทำในอดีต เมื่อขงเบ้งได้ยินเช่นนั้นเนี่ยก็รำลึกถึงหนหลังนะครับเมื่อครั้งที่ตนยกทัพมาเนี่ยในตอนนั้นตนเองได้สั่งการให้ม้าใต้คุมทหารจำนวน1,000ยกมาที่บริเวณแม่น้ำลกซุยแห่งนี้ และทหารจำนวนนั้นก็ได้ปะทะเข้ากับทหารของเบ้งเฮกทำให้เกิดการฆ่าฟันส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บล้มตายอยู่ที่ณบริเวณแห่งนี้เนี่ยหลายร้อยศพเมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วเนี่ยขงเบ้งก็เข้าใจทันทีนะครับเพราะว่าสาเหตุที่เกิดอาเพศแม่น้ำเกิดความวิปริตเช่นนี้มันเป็นเพราะตนเอง ภูตผีปีศาจที่สิงสถิตอยู่ในแม่น้ำเนี่ยมันได้ผูกเวรจองกรรมกับตัวของตนจึงดลบันดาลให้เกิดเพศภัยต่างๆขึ้น ระหว่างนั้นเนี่ยมันก็มีชาวบ้านอยู่คนหนึ่งได้พูดขึ้นมาว่า อาเพศวิปริตเช่นนี้เนี่ยมันไม่เคยมีมาก่อนเลยนะ ดังนั้นเนี่ยขอให้มหาอุปราชท่านขงเบ้งเนี่ยได้ทำการตั้งพิธีบวงสรวงตัดศีรษะคนจำนวน49ศีรษะ จากนั้นเนี่ยก็เชือดม้าเผือกกระบือดำ นำเลือดมาเซ่นสังเวยที่ริมแม่น้ำความวิปริตมันก็จะหายไป คำพูดของชาวบ้านคนนี้เนี่ยมันก็ตรงตามที่เบ้งเฮกบอกไว้ทุกประการเลยพูดเหมือนกันเป๊ะเลย เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยขงเบ้งก็จึงได้พิจารณานะครับที่จะกระทำพิธีตั้งเครื่องแท่นบวงสรวงเซ่นไหว้ภูตผีปีศาจที่อยู่ในแม่น้ำตามคำบอกเล่าแล้วเนี่ยขงเบ้งจะต้องหาศีรษะของมนุษย์นี่แหละจำนวน49หัวเนี่ยมาทำเป็นเครื่องเซ่น แต่ถ้าว่าขงเบ้งเนี่ยไม่อยากจะฆ่าคนอีกแล้วนะครับเพราะว่าในการศึกสงครามที่รบกับเบ้งเฮกเนี่ยได้เข่นฆ่าสังหารผู้คนจนมากพอแล้ว ดังนั้นขงเบ้งก็จึงได้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากการตัดศีรษะของคนเป็นๆเนี่ยมาใช้แป้งเนี่ยปั้นเป็นก้อนขึ้นมาขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ ปั้นมาทั้งหมด49ก้อนเพื่อใช้แทนศีรษะของคน จากนั้นก็ได้ให้ทหารเนี่ยไปจัดเตรียมม้าขาวและก็กระบือดำเนี่ยแหละอย่างละ5ตัวเพื่อมาเข้าพิธี เมื่อถึงตอนเย็นนะครับขงเบ้งเนี่ยก็ตั้งพิธีการบวงสรวงนะโดยให้ทหารเนี่ยนำเอาแป้งที่ปั้นขึ้นมามีลักษณะกลมๆคล้ายศีรษะของคนจำนวน49ก้อนเนี่ยขึ้นมาตั้งอยู่บนโต๊ะ จากนั้นเนี่ยก็ให้จูงเอาม้าขาวแล้วก็กระบือดำอย่างละ5ตัวเนี่ยนำมาเชือดเพื่อเอาเลือดแล้วก็เอามาตั้งไว้ที่โต๊ะเหมือนกัน นอกจากนี้เนี่ยขงเบ้งยังให้ทหารนี่เตรียมของมาเพิ่มนะครับของที่ว่าก็คือสุราพร้อมด้วยจอกจำนวน49จอกนี่แหละนำมาเป็นเครื่องเซ่นเพิ่มเติม ส่วนตัวของขงเบ้งนั้นในขณะทำพิธีเนี่ยขงเบ้งได้เปลี่ยนชุดการแต่งกายนะครับได้มาแต่งชุดนักพจน์ในลัทธิเต๋า สวมหมวกฟางแล้วก็ถือกระบี่อาญาสิทธิ์ประจำตัวแม่ทัพ จุดธูปเทียนแล้วก็ยืนสงบนิ่งให้ทหารองครักษ์เนี่ยอ่านราชโองการ ซึ่งตัวราชโองการเนี่ยมันก็มีเนื้อหาค่อนข้างยาวนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมสรุปย่อให้ฟังกันแล้วกันโดยเนื้อหามันจะประมาณว่า ขงเบ้งนั้นเนี่ยได้พาไพร่พลเนี่ยรับราชโองการจากพระเจ้าเล่าเสียนยกทัพมาปราบปรามศัตรู ซึ่งทหารที่ติดตามมาเนี่ยก็ถือว่าได้มาปฏิบัติตามหน้าที่ชายชาติทหาร หลังจากที่ตายลงในแม่น้ำแห่งนี้ก็ได้กลายเป็นวิญญาณ การที่จะวนเวียนอยู่ในแผ่นดินเมืองอื่นบ้านอื่นนั่นเนี่ยมันไม่ควรจึงควรที่จะกลับไปอยู่บ้านเมืองของตนจึงจะถูกต้องส่วนทหารของเบ้งเฮกที่ล้มตายในแม่น้ำลกซุยนี้ก็เหมือนกันไม่ควรที่จะมาก่อความวิปริตผิดเพศให้เกิดความทุกข์ยากเข็ญแก่ราษฎรที่อยู่บริเวณหน้าที่แห่งนี้ควรที่จะไปผุดไปเกิดอย่าได้สร้างเวรต่อกับแต่กันและกันเลย หลังจากที่ขงเบ้งให้ทหารอาจราชโองการจบแล้วเนี่ย ขงเบ้งก็สั่งให้ทหารนี่ตีฆ้องร้องป่าวนะครับเพื่อเป็นการสดุดีในความกล้าหาญของทหารที่ได้เสียชีวิตที่แม่น้ำลกซุยแห่งนี้จากนั้นขงเบ้งเนี่ยก็ได้สั่งให้ทหารเนี่ยรินสุรานะครับใส่จอกที่ได้เตรียมไว้ทั้งหมด49จอกนี่แหละ แล้วก็ราดลงที่พื้น3รอบ จากนั้นก็ให้ทหารเนี่ยนำเครื่องเซ่นทั้งหมดนะครับให้ลอยลงไปตามแม่น้ำเครื่องเซ่นที่ว่าก็ไอหัวแป้งมันนั่นแหละครับจำนวน49หัวแล้วก็เลือดของม้าขาวกระบือดำนั่นแหละ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามันจะได้ผลนะครับ เมฆครึ้มที่ปกคลุมอยู่ที่บริเวณนั้นเนี่ยก็เริ่มที่จะจางหาย เริ่มปรากฏให้เห็นแสงสว่างจากดวงอาทิตย์สาดส่องมาทั่วบริเวณ แม่น้ำที่เคยขุ่นมัวเต็มไปด้วยเมฆหมอกก็เริ่มที่จะกระจ่างใสสามารถที่จะมองเห็นปูปลาที่อาศัยอยู่ด้านล่างได้อย่างชัดเจน คลื่นลมที่เคยพัดโหมกระหน่ำมาชนชายฝั่งเนี่ยก็พากันสงบราบคาบราวกับว่าไม่เคยเกิดเรื่องร้ายแรงอะไรขึ้นเลย เมื่อขงเบ้งเห็นว่าเหตุการณ์มันสงบแล้วเนี่ยก็จึงได้สั่งให้ทหารเนี่ยพักคอยอยู่อีกหนึ่งคืนนะครับ เพื่อพักเหนื่อยนะพักเอาแรงก่อน เช้าวันรุ่งขึ้นก็จึงได้สั่งให้ทหารเนี่ยเดินทางข้ามแม่น้ำเมื่อข้ามได้แล้วเนี่ยขบวนก็มุ่งหน้าไปที่เมืองเองเฉียงโดยมีขบวนทหารของเบ้งเฮกเนี่ยติดตามเพื่อคุ้มกันดูแลรักษาเนี่ยไปด้วย จนเมื่อเดินทางถึงเมืองเองเฉียงแล้วเนี่ยขงเบ้งก็จึงได้สั่งการให้เบ้งเฮกเนี่ยเดินทางกลับไม่ต้องตามไปส่งตนเองอีกแล้วเบ้งเฮกก็ได้ทำการคำนับลาขงเบ้งนะครับจากนั้นเนี่ยก็ได้พาไพร่พลเนี่ยเดินทางกลับไปที่เมืองงินแขส่วนตัวของขงเบ้งเองหลังจากที่จัดแจงเมืองเองเฉียงเป็นที่เรียบร้อยปกติแล้ว ก็จึงได้สั่งให้ลิคีเนี่ยเป็นผู้รักษาเมือง แล้วก็ได้สั่งการให้ไพร่พลที่เหลือเนี่ยเดินทางกลับเมืองเสฉวน เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นั่นแหละครับ ขงเบ้งคนหลอกผี หลอกผีที่ว่าก็คือ การใช้แป้งนี่แหละขึ้นมาปั้นเป็นหัวคนเพื่อทำการหลอกให้ผีเนี่ยหลงเชื่อซึ่งก็ปรากฏว่าผีนี่มันก็เชื่อจริงๆนะเชื่อว่าแป้งที่ตั้งอยู่บนโต๊ะเนี่ยเป็นหัวคนจริงๆก็จึงได้ยินยอมรับเครื่องเซ่นนะส่งผลให้ความวิปริตผิดอาเพศที่เกิดขึ้นในแม่น้ำลกซุยเนี่ยได้หายไปต้องบอกว่านี่เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งของขงเบ้งนะครับที่ใช้แป้งนี่แหละแทนหัวคน ขงเบ้งไม่อยากฆ่าคนนะเพราะว่าฆ่ามาเยอะแล้วในศึกปราบเบ้งเฮกนี่เนี่ยในช่วงท้ายๆขงเบ้งได้ใช้ไฟเนี่ยเผาทหารของลุดตัดกุดเนี่ยตายไปเป็นหลายหมื่นคน ถือเป็นการฆ่าล้างชีวิตมากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของขงเบ้ง จนขงเบ้งต้องเพ้อรำพึงรำพันขึ้นมาว่าการที่ตนเองฆ่าคนไปมากมายเช่นนี้เนี่ยมันคงจะทำให้ชีวิตของตนเองนั้นเนี่ยสั้นลงจากบาปกรรมที่ได้ก่อขึ้นในการศึกครั้งนี้ จากเรื่องขงเบ้งหลอกผีในตอนนี้เนี่ยมันจะมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่งก็เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ ในนิยายสามก๊กนั่นเนี่ยได้ระบุว่า กรรมวิธีที่ขงเบ้งได้ใช้แป้งขึ้นมาปั้นเป็นให้มีรูปร่างลักษณะกลมๆแล้วก็เอาไปนึ่งให้สุกนี่เนี่ยถือว่าเป็นต้นกำเนิดของอาหารที่มีชื่อว่าหมั่นโถ และเมื่อพูดถึงหมั่นโถเนี่ยก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คงจะรู้จักเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะรู้จักผ่านจากการดูหนังภาพยนตร์ซีรีส์จีน ยิ่งเป็นพวกซีรีส์ย้อนยุคซีรีส์จอมยุทธอะไรพวกนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันจะขาดหมั่นโถไปเลยไม่ได้ ยิ่งเวลาฉากในร้านอาหารในโรงเตี๊ยมเนี่ยเหล่าบรรดาจอมยุทธก็มักจะสั่งหมั่นโถเนี่ยแหละครับออกมาเป็นอาหารซึ่งมันเป็นอย่างนี้ทุกเรื่องจริงๆนะครับ อาจจะไม่ทุกเรื่องหรอกแต่ก็ถือว่าส่วนใหญ่นะ ท่านใดไม่เชื่อก็ลองไปหาหนังจีนเก่าๆดูนะหรือหนังซีรีส์จีนยุคนี้เนี่ยก็มีครับลองสังเกตกันให้ดีๆก็แล้วกัน หากถามว่าชื่อหมั่นโถนี่มันมีที่มาอย่างไงเนี่ยก็ต้องบอกว่า ในสมัยยุคสามก๊กนั่นเนี่ยชนพื้นเมืองที่อยู่ทางใต้ของอาณาจักรเสฉวนนั่นเนี่ย เรียกพวกตนเองว่าพวกหนานหมานหรือว่าหนันหมัน ดังนั้นเมื่อขงเบ้งนำเอาแป้งมาปัดแทนศีรษะแล้วเนี่ยก็จึงถูกเรียกว่า หมั่นโถ แปลว่า หัวของชาวหนานหมาน และเนื่องจากคำเรียกในภาษาจีนดั้งเดิมเนี่ยมันฟังดูโหดร้ายมันดู hardcore เกินไป ภายหลังก็จึงได้มีการเปลี่ยนนะครับมาใช้ตัวอักษรที่บ่งชี้ว่าเป็นอาหาร แทนตัวอักษรที่หมายถึงพวกหนานหมัน คำว่าหม่านโถ นานวันเข้าเนี่ยก็เริ่มที่จะเพี้ยนครับเรียกเพี้ยนเป็นหมั่นโถซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอาหารที่นิยมแพร่หลายกันไปทั่ว โดยเฉพาะทางภาคเหนือเนี่ยได้กลายมาเป็นอาหารที่ ชาวจีนเนี่ยนิยมรับประทานกันเป็นอาหารเช้าหรือว่าอาหารว่าง ซึ่งคนจีนที่อาศัยอยู่ทางภาคเหนือเนี่ยนิยมเรียกหมั่นโถว่าเปาจิหรือว่าซาลาเปา หมั่นโถก็จึงเป็นที่มาของซาลาเปา เมื่อเริ่มแรกนั่นเนี่ยเป็นเพียงแค่ขนมแป้งนะยังไม่มีไส้นะครับใช้กินกับอาหารเหมือนกับขนมปังของฝรั่ง ต่อมาเกิดวิวัฒนาการนะครับได้นำเอาเนื้อสัตว์ตลอดจนวัตถุดิบต่างๆเนี่ยนำมาดัดแปลงนำมาทำเป็นไส้ซึ่งก็ได้เพิ่มความหลากหลายแล้วก็เพิ่มรสชาติให้ซาลาเปานี่มีความอร่อยมากยิ่งขึ้น เรื่องที่ขงเบ้งเป็นผู้คิดค้นหมั่นโถหรือว่าซาลาเปาเนี่ย มันไม่มีหลักฐานชัดเจนนะครับมันจะมีลักษณะเป็นตำนานหรือว่านิทานพื้นบ้านที่นำเรื่องราวเนี่ยมาผูกโยงเข้าด้วยกันเช่นนั้นแล้วเนี่ยก็ฟังเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะครับ อย่าไปจริงจังอย่าไปซีเรียสอะไรมันขนาดนั้นเนาะ เมื่อบรรยายมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็เห็นว่าคลิปมันจะสั้นเกินไปนะเนี่ยยังไม่ถึง20นาทีเลย เอาเป็นว่าแถมให้อีกก็แล้วกัน ตำนานของการก่อเกิดอาหารที่มันผูกโยงเกี่ยวกับนิยายเนี่ยมันก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะคือเรื่องการเกิดขึ้นของปาท่องโก๋ซึ่งก็ถือว่าเป็นอาหารที่นิยมชมชอบของทุกเพศทุกวัยนะครับเชื่อว่าทุกท่านก็คงจะเคยกินปาท่องโก๋กันมาบ้างแหละ คือเรื่องของการกำเนิดขึ้นของปาท่องโก๋เนี่ยมันก็มีตำนานอยู่ว่ามันเกิดขึ้นในช่วงยุคสมัยของงักฮุย ในตอนนั้นเนี่ยงักฮุยกลับมาที่เมืองหลวงนะครับ ระหว่างที่อยู่ภายในเมืองหลวงเนี่ย ก็ถูกขุนนางกังจินคนหนึ่งที่ชื่อว่าจินหุยเนี่ยกระทำการใส่ร้ายป้ายสีอยู่ทุกวี่ทุกวันหาแต่เรื่องแต่ราวมาให้งักฮุยโดยพยายามที่จะเพชรทูลเป่าหูฮ่องเต้นี่แหละให้มีคำสั่งประหารงักฮุยให้จงได้ซึ่งมันก็สำเร็จครับฮ่องเต้เนี่ยมันก็หลงเชื่อจินหุยขุนนางชั่วนะครับจึงได้สั่งประหารงักฮุย เหล่าบรรดาชาวบ้านนี่ก็โอ้ยรู้สึกเวทนารู้สึกสงสารในตัวของงักฮุยนะครับที่ได้ถูกขุนนางชั่วเนี่ยทำร้ายจนถึงแก่ความตายแต่ถึงกระนั้นเหล่าบรรดาชาวบ้านก็ไม่อาจที่จะกระทำอะไรได้นะไม่อาจที่จะแก้แค้นแทนงักฮุยได้หรอกเพราะว่าจินหุยในตอนนั้นก็ยังถือว่ามีอำนาจบารมีเนี่ยมากมาย เหล่าบรรดาชาวบ้านก็จึงทำได้เพียงนำแป้งสาลีนี่แหละนำมาปั้นเป็นแท่งสองแท่งติดกันให้สมมติว่าเป็นจินหุยกับภรรยา แล้วก็ได้นำแป้งที่ว่านี่แหละโยนลงไปในกระทะน้ำมันร้อนๆเพื่อเป็นการระบายความเคียดแค้นที่มันอัดอั้นอยู่ในใจพอชาวบ้านคนหนึ่งทำชาวบ้านคนอื่นนี่ก็พากันทำตามนะครับทำให้เกิดการแพร่หลายนะเป็นการปลดปล่อยเป็นการระบายความแค้นของบรรดาชาวบ้านไปในตัวด้วย การกระทำนี้เนี่ยการโยนแป้งลงไปในกระทะน้ำมันเนี่ยเรียกว่าอิ๋วจาหุยตรงนี้ถ้าออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคำว่าอิ๋วจาหุยนั่นเนี่ยคนจีนมักจะออกเสียงว่าอิ๋วจากล้วยต่อมาภายหลังเนี่ยก็เริ่มที่จะออกเสียงเพี้ยนนะครับเพี้ยนมาเรื่อยๆจนมาเป็นคำว่าปาท่องโก๋ ซึ่งผมก็งงอยู่เหมือนกันว่าโอ้มันเพี้ยนอะไรได้ขนาดนั้น <laughs> จากอิ๋วจาหุยอิ๋วจากล้วยแล้วก็มาเป็นปาท่องโก๋ ถือว่ามันเพี้ยนได้สุดยอดมากเลยนะ เรื่องราวตำนานปาท่องโก๋เนี่ยมันก็มีลักษณะไม่ต่างไปจากเรื่องราวของหมั่นโถหรือว่าซาลาเปานั่นแหละครับออกแนวเดียวกันก็คือการหยิบยกเรื่องราวในประวัติศาสตร์กับเรื่องราวของอาหารเนี่ยครับมาผูกโยงเข้าด้วยกันจนเกิดขึ้นกลายเป็นตำนานของอาหารที่อยู่คู่กับชนชาวจีนมาจนถึงยุคปัจจุบัน และก็เป็นที่แพร่หลายไปทั่วทุกชนชาติโดยในประเทศไทยเราเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่นิยมมากๆเลยก็ว่าได้เพราะว่าหมั่นโถหรือซาลาเปาตลอดจนปาท่องโก๋เนี่ย เชื่อว่าคนแทบทุกคนเนี่ยน่าจะเคยกินกันมาแล้ว เอาละครับเรื่องราวของขงเบ้งคนหลอกผีกับตำนานที่มาของหมั่นโถซาลาเปาและก็ปาท่องโก๋ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้ครับถือว่าเป็นเรื่องราวที่ฟังเอาสบายๆในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ก็แล้วกันนะครับตอนนี้ผมกำลังพยายามที่จะทำให้คลิปเนี่ยมันมีความหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของเนื้อหา ประวัติของขุนศึกแม่ทัพนายกองหรือว่าเรื่องราวของการรบทัพจับศึกการปะทะฝีมือการประชันปัญญาการวางกลอุบายของตัวละครในสามก๊กดังนั้นก็เลยมีคลิปที่สั้นบ้างยาวบ้างนะครับสลับกันไปปรับเปลี่ยนอรรถรสเพื่อให้ท่านผู้ฟังเนี่ยไม่เบื่อเนาะ เอาละครับก่อนจากกันไปก็เหมือนเดิมนะฝากสักหน่อย ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือแชร์ไปตามช่องทางต่างๆนะครับใครที่อยากจะคอมเมนต์พูดคุยยังไงก็เหมือนเดิมครับด้านล่างคลิปได้เลยนะนี่ผมจะพูดทุกครั้งเลยนะเพื่อเป็นการกระตุ้น ให้ท่านผู้ฟังเนี่ย ช่วยเหลือกันสักนิดนึงเนาะ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้คลิปนี่มันออกบ่อยออกถี่จัง ปกติอาทิตย์หนึ่งออกคลิปหนึ่งสองคลิปทีนี้มาเป็นอะไร 2-3 วันออกคลิปหนึ่งซะแล้วมันเร็วแปลกๆ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ ร้อนเงินครับ <laughs> ก็เลยพยายามที่จะทำคลิปออกมาเยอะๆเนาะซึ่งเหตุผลมันก็มีเท่านี้แหละครับมีเรื่องเดียวนี่แหละเรื่องเงินเงินทองทอง ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่เมียนี่ก็ยึดไปหมดเลยเฮ้ยเอาเป็นว่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับหากพูดยาวกว่านี้มันจะเป็นการนินทาเมียไปซะเปล่าๆเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ